รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
สวัสดีครับ พบกับผมเท็ดดี้อีกเช่นเคยนะครับ ในรายการเต็มปากเต็มคำนะฮะ ทุกวันพุธเวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 นะครับ
รายการเต็มปากเต็มคำนะคะ เป็นรายการทำอาหารค่ะ ที่แสนอร่อยแบบคูณ 2 เลย เพราะว่านานากับเท็ดดี้เนี่ยนะคะ จะเอาวัตถุดิบที่ทีมงานเตรียมไว้ 1 อย่างเนี่ยนะคะ มาทำเมนูแสนอร่อย 2 อย่างนั่นเอง
ภายใต้โจทย์จากวัตถุดิบเดียวกันนะครับ และตอนนี้นะครับโจทย์ก็อยู่ตรงหน้าของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันดีกว่า ว่าเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบอะไรครับ มา1 2 3ปึ๊บ เป็นปลาหมึกนั่นเองนะครับ
มาเป็นวงแบบนี้ปลาหมึกวงนั่นเองค่ะคุณขานานาคิดว่าตัวปลาหมึกแบบนี้มาชุบแป้งทอดน่าจะอร่อยมากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแป้งชุบทอดธรรมดาเนี่ยก็เดี๋ยวจะสู้อีกคนเขาไม่ได้ นานาเอามาทำเป็นทอดมันปลาหมึกดีกว่าค่ะคุณ
ได้มาแบบนี้เนี่ยด้วยปริมาณอาจจะมีไม่เยอะ เราจะเน้นซอสเน้นเครื่องแล้วกัน เดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูอร่อยๆนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ แต่ผมจะประยุกต์นิดนึงด้วย นั่นก็คือเมนูปลาหมึกผัดพะแนงไข่เค็มกะทิสดครับ สำหรับเมนูปลาหมึกผัดพะแนงไข่เค็มกะทิสดนะครับ เราจะทำในส่วนของตัวซอสพะแนงไข่เค็มกันก่อนนะครับคุณผู้ชมขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เรามีน้ำพริกแกงพะแนงสำเร็จรูปเราสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับ ผมจะใส่ลงไปในโถปั่นนะ พริกแกงพะแนงนะครับ ใส่ลงไป จากนั้นตามชื่อเมนูเลยครับอันนี้ผมใช้ไข่แดงเค็มนะ เคล็ดลับของผมคือผมเอาไปนึ่งก่อนนะครับ จะได้ไม่มีความคาวนะครับ เอาออกให้หมดเลยเหลือแต่ความมันอย่างเดียวเลยครับ ยิ่งใส่ยิ่งอร่อยนะครับ แล้วก็อันนี้ปกติเนี่ยพวกผัดไข่เค็มผัดผงกะหรี่เขาอาจจะใช้นมข้นจืด วันนี้ผมมาใช้กะทินะครับ นี่ใส่ได้เลย ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ หอมแบบไทยๆแล้วก็เข้ากับพะแนงมาก จากนั้นนะครับปิดฝาเครื่องปั่นนะครับ เอาละมั่นใจว่าสนิทนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ลงได้เลย แล้วก็ปั่นให้ตัวนี้นะครับเขาเนียนละเอียดเลยเอาครับ โอเคครับใช้เวลาปั่นไม่นานนะครับคุณผู้ชมครับสังเกตดูนี่จะได้ความข้นแบบนี้เลยขอเปิดโชว์ นี่นะครับข้างในจะต้องได้แบบนี้เลยได้แบบนี้เดี๋ยวเราพร้อมที่จะเอามาผัดลงในกระทะแล้วล่ะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือส่วนผสมของพะแนงนะครับที่เราทำเตรียมไว้นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับนำกระทะขึ้นตั้งไฟนะครับ นี่พอกระทะของเราเริ่มร้อนนะครับน้ำมันพืชนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับลักษณะเมนูของผมนะครับคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยจะชื่นชอบปลาหมึกผัดไข่เค็มคนส่วนใหญ่จะคุ้นชินกับรสชาติแบบนั้นแต่วันนี้นะครับผมจะเอามา adapt นิดหนึ่งนะฮะเอามาปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบไทยๆแล้วก็หอมๆเลยแล้วเอาไข่แดงเค็มเนี่ยมาปั่นให้เนียนเลยนะครับกับพริกแกงพะแนงดังนั้นเนี่ยเวลาทานเนี่ยเหมือนแบบเราได้กลิ่นอายของความเป็นไทยจะมีเครื่องเทศสมุนไพรนิดนึงแล้วก็มีความมันของตัวไข่เค็มนะครับได้แบบนี้นะครับน้ำมันเริ่มร้อนนะฮะคุณผู้ชมเราจะใส่หอมใหญ่ที่เราหั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้นะครับลงไปเลยครับนี่ พอตามด้วยพริกฝรั่ง3สีนะครับ อันนี้หอมๆเลยนะครับพอเขาสุกเนี่ยก็จะมีความหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมๆด้วย เอาละ ผัดให้เข้ากันนะครับ โอเคครับเราผัดตัวหอมใหญ่แล้วก็พริกฝรั่ง3สีเข้าด้วยกันนะครับจากนั้นนะครับคุณผู้ชมอันนี้ปลาหมึกซึ่งเป็นโจทย์ของเราในวันนี้นะครับใส่ลงไปผัดได้เลยนะครับ มีวงเล็กวงใหญ่นะ ให้ปลาหมึกเนี่ยเขาโดนความร้อนหน่อยนะฮะ โอเค ค่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มเติมนะถ้าสมมติว่าใครอยากได้รสชาติกลมกล่อมนิดนึงใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับอันนี้ผมใส่ลงไปในซอสพะแนงเลยนะ เอาล่ะคนให้เข้ากัน พอปลาหมึกเริ่มสุกเนี่ยฮะเขาจะมีน้ำออกมาปลาหมึกเริ่มสุกนะครับคุณผู้ชมเราก็จะใส่ตัวซอสพะแนงที่เราเตรียมไว้เราไม่ต้องการผัดนานมากนะครับแล้วก็ดังนั้นเนี่ยตัวปลาหมึกที่เราเอาไปผัดเมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวพอนะครับแล้วก็ใส่อันนี้ได้เลย เอาละจากนั้นก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะน่ากินเลย นี่ไง ดูสิครับคุณผู้ชมครับผัดให้เข้ากันแบบนี้มันเป็นเนื้อเนียนเลยนะฮะได้ข้าวสวยร้อนๆมานี่ฟินมากๆนี่แหละครับคุณผู้ชมครับปลาหมึกของเรานะครับสุกปุ๊บก็จะน่ากินแบบนี้เลยดูโอ้โหได้แบบนี้อีกหนึ่งเคล็ดลับนะฮะคุณผู้ชมเพื่อให้น่ากินน่าอร่อยยิ่งขึ้นนะครับก่อนยกลงนะอันนี้เป็นน้ำมันน้ำพริกเผานะครับ นะสีสันดูแบบฉูดฉาดเลยผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับเราปิดไฟได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะฮะกับเมนูปลาหมึกผัดแกงพะแนงไข่เค็มกะทิสดครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับปลาหมึกผัดพะแนงไข่เค็มกะทิสดนะครับนี่เลยตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับนี่ โอ้โหดู ปลาหมึกยังเด้งๆอยู่นะครับแล้วก็มีซอสพะแนงไข่เค็ม จะไม่รู้ว่าเป็นปลาหมึกนะเพราะซอสปกคลุม นี่ได้แบบนี้นะครับก่อนเสิร์ฟนะครับเราก็จะมี พริกชี้ฟ้าแดงนะครับแล้วก็ต้นหอม วางคู่ๆกันแบบนี้ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูของเท็ดดี้ในวันนี้นะครับปลาหมึกผัดพะแนงไข่เค็มกะทิสดครับ
ทอดมันของนานาเนี่ยค่ะใส่ตัวแป้งประกอบอาหารเข้าไปด้วยทำเนื้อ batter ให้เหลวๆหน่อยเป็นอีกหนึ่ง texture ของทอดมันที่อยากให้คุณลองเอาไปทำทานกันค่ะ
วันนี้เรามีเมนูสุกี้ทะเลผักบุ้งกรอบมาฝากกันค่ะ โกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ วิธีทำ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ใส่น้ำ น้ำจิ้มสุกี้ และงาขาวคั่ว คนผสมให้เข้ากัน นำกุ้งสดปอกเปลือกเหลือหาง และปลาหมึกหั่นแว่นกลม ลงชุบให้ทั่วทั้งชิ้น เตรียมไว้ นำกุ้งและปลาหมึกที่ชุบส่วนผสมแป้ง ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนกระทั่งสุกกรอบ นำขึ้น พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่ผักบุ้งลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง เตรียมไว้ นำผักบุ้งไทยซอยเส้นที่เคล้าแป้งไว้ นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ใช้กระชอนตะล่อมให้ผักบุ้งเป็นแพ ทอดจนกระทั่งสุกกรอบ นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่วุ้นเส้นแช่น้ำตัดท่อนสั้นผัดพอสุก ปรุงรสด้วยน้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูป ใส่แครอทกดเป็นดอกไม้ลวกสุก ข้าวโพดอ่อนหั่นแฉลบ ต้นหอมหั่นท่อน ผักกาดขาวหั่นท่อน และขึ้นช่ายหั่นท่อน ผัดโดยใช้ไฟแรง จนส่วนผสมทั้งหมดสุกแล้วปิดไฟพักไว้ วางผักบุ้งทอดกรอบบนภาชนะตามด้วยส่วนผสมสุกี้ กุ้งและปลาหมึกชุบแป้งทอดกรอบ โรยด้วยงาขาวคั่ว รับประทานกับน้ำจิ้มสุกี้ กระเทียมสับและพริกขี้หนูแดงสับ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูสุกี้ทะเลผักบุ้งกรอบ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ
จากโจทย์ของเราวันนี้นะคะที่เป็นปลาหมึกเนี่ยนานาเนี่ยอยากเอาปลาหมึกมาทำทอดมันค่ะทอดมันของนานาวันนี้เนี่ยเนื้อทอดมันจะกรอบๆหน่อยแล้วก็ เป็นเนื้อปลาหมึกชิ้นโตๆเลยอยู่ข้างในมาดูวิธีการทำพร้อมๆกันดีกว่าค่ะพอบอกว่าทำทอดมันเนี่ยน้ำพริกแกงเผ็ดสำคัญมากๆค่ะวันนี้เลือกใช้เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดตราโลโบค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเขาได้กลิ่นและรสชาติของแกงไทยแบบดั้งเดิมเอามาทำทอดมันอร่อยอร่อย เนี่ยเนื้อละเอียดยิบอย่างนี้เลยจากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไป จะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปก่อนแล้วก็คนให้เข้ากันเนื้อปลากรายขูดค่ะนี่คือทอดมันของเรา ใช้ช้อนเนี่ยแหละค่ะคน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 ตัวพริกแกงกับปลากรายให้เข้ากันก่อนเรามีส่วนผสมที่ทำให้เขาเข้ากันง่ายขึ้นคือไข่ไก่นะคะ พอส่วนผสมของปลากรายกับน้ำพริกแกงเผ็ดเริ่มเข้ากันแล้วเรามาปรุงรสกันค่ะ เวลาปรุงรสอาหารไทยเนี่ยคุณขาน้ำปลาสำคัญมากๆเลยนานาเลือกใช้เป็นตัวนี้ค่ะน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมเขาคัดเลือกปลาไส้ตันคุณภาพดีผ่านกระบวนการหมักที่ได้คุณภาพถูกหลักอนามัยนะคะเพิ่มความหวานค่ะง่ายมากๆไม่ต้องรอละลายด้วยนี่เลยน้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปตรามิตรผลค่ะเนี่ยสะดวกสบายมากๆค่ะคุณขา รสชาติคงที่สะดวกในการใช้งาน ค นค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 นส่วนผสมให้เข้ากันเขาจะเป็นเนื้อเหลวๆแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะจ๊ะเดี๋ยวจะใส่แป้งแล้วก็ใส่น้ำลงไปแต่ก่อนใส่แป้งใส่น้ำใส่ใบมะกรูดค่ะ ซอยแบบนี้เขาจะเพิ่มกลิ่นหอมๆเวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วเจอเขา จากนั้นถั่วฝักยาวซอยบางๆแบบนี้ค่ะ จะเป็นถั่วฝักยาวก็ได้ถั่วพลูก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ นี่ค่ะตัวช่วยของเราทอดมันของนานาวันนี้ข้างนอกจะกรอบมากๆข้างในจะนุ่มจะกรอบได้ง่ายๆถ้าคุณมีแป้งประกอบอาหารตราโกกิแบบนานาติดบ้านไว้ไม่ต้องผสมเองค่ะทำอาหารให้กรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมัน เขาจะเกาะกันเป็นแป้งแห้งๆเลยอย่าเพิ่งตกใจหลังจากเริ่มคนไปแล้วก็เติมน้ำค่ะเราก็จะได้เหมือน แป้งทอดกรอบรสทอดมันอ่ะเป็นแบบนั้นแล้วกัน ในแป้งเนี่ยก็จะมีทั้งปลากรายมีการปรุงรสชาติแล้ว ใส่น้ำลงไปแล้วคน เนี่ยได้เนื้อแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาชุบตัวปลาหมึกของเรากันนานาเอาจานขาวไว้จานหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูว่าทำไมนานาจะใส่ตัวแป้งประกอบอาหารตราโกกิของเราที่เหลือไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะคลุกกับตัวปลาหมึกก่อนนิดนึงแล้วก็มาใส่ตรงนี้ทำให้เวลาชุบทอดอะค่ะมันชุบติดง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวส่วนผสมของทอดมันเราเนี่ยเกาะง่าย เวลาต้องการทอดของที่น้ำมันท่วมๆเนี่ยนะคะการเลือกใช้น้ำมันที่ถูกประเภทสำคัญมากๆนะเพราะว่าการทอดไฟแรงเนี่ยต้องการทอดง่ายควันน้อยแล้วก็อาหารกรอบนานนานาเลยแนะนำเป็นน้ำมันปาล์มตรามรกตค่ะฝาสีเขียวแบบนี้ หลังจากตั้งน้ำมันแล้วเรารอน้ำมันของเราร้อนนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้เย็นเอาปลาหมึกวงที่นานาแช่ไว้ในตู้แช่ The Freezer Advance กันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวหยิบปลาหมึกออกมาให้ดูก่อน นี่ ปลาหมึกของนานาอยู่ในตู้แช่แบบนี้ตู้แช่ตู้นี้เนี่ยนะคะของ The Freezer Advance เนี่ยเป็นตู้แช่ที่มีชั้นวางปรับได้ตามขนาดของของที่เราจะแช่ค่ะข้อสำคัญที่สุดเลยความเย็นคงที่เย็นเร็วประหยัดไฟที่สำคัญเนี่ยนะคะตู้แช่แบบเนี้ยทำให้พวกเราสะอาดมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นกระจกใสเรามองเห็นหมดเลยว่าของข้างในที่เราแช่มีอะไรบ้างและสามารถปรับระดับได้ค่ะจะเล็กจะใหญ่ปรับได้หมดเลยสะดวกสบายมากๆจะเช็คว่าน้ำมันร้อนแล้วหรือยัง แกล้งหนีบตัวทอดมันของเรา ลงไป โอ้ร้อนแล้วนานาเอาเนื้อปลาหมึกของเราเนี่ยนะคะคลุกแป้งแห้งก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาคลุกแป้งแห้งเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราเอามา คลุกตัวเนื้อ แป้งทอดกรอบรสทอดมันของเราเนี่ยนะคะมันจะเข้ากันง่ายขึ้นมันจะติดมากขึ้นแบบนี้ เนี่ย ได้วงหนึ่งแล้วก็ใส่ลงไปเลย มองเผินๆคิดว่า onion ring จริงๆไม่ใช่ ทอดมันปลาหมึกของเราเนี่ยนะคะ สีได้ที่ละตักขึ้นได้เลยพักทิ้งไว้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เสิร์ฟได้ร้อนๆแบบนี้เลยจ้ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ วางทอดมันของเรา กรอบๆนุ่มๆข้างในเนื้อแบบนี้เลยเรียบร้อยเสิร์ฟคู่กับนี่ค่ะนานามีโหระพาทอดกรอบๆวางเสิร์ฟคู่หน่อยตกแต่งให้สวยงามค่ะ วางผักชีลงบนน้ำจิ้มนิดนึงได้ เพิ่มสีเขียว พริกชี้ฟ้าสวยๆวางหน่อย โอเค ทอดมันปลาหมึกเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับมั่นใจเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยเต็มอิ่มถึง 2 เมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูของเจเจนะครับทอดมันปลาหมึกวงนะครับหรือว่าเมนูของเท็ดดี้ปลาหมึกผัดพะแนงไข่เค็มกะทิสดนะครับ
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูข้าวผัดมัสมั่นกุ้งย่างมาฝากกันค่ะ วิธีทำ เทน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ นำกุ้งสดผ่าหลังลงจี่ โรยด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและเม็ดพริกไทยดำบุบหยาบทั้งสองด้าน จากนั้นจี่จนกระทั่งสุก นำขึ้นพักไว้ ใส่ข้าวหอมมะลิหุงสุก น้ำพริกแกงมัสมั่นลงในภาชนะ เคล้าผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ เทน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่ข้าวคลุกน้ำพริกแกงมัสมั่นที่เตรียมไว้ ตามด้วยหอมใหญ่หั่นเต๋า มันฝรั่งหั่นเต๋าต้มสุก และถั่วลิสงคั่ว ผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก และน้ำตาลปี๊บ ผัดจนกระทั่งสุกแล้วปิดไฟ ตักใส่ภาชนะรับประทานกับกุ้งย่าง และไข่ต้มวางแต่งด้วยอบเชยแท่ง แครอทแกะสลักลวก มันฝรั่งแกะสลักลวก โป๊ยกั๊ก และถั่วลิสงคั่ว พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู ข้าวผัดมัสมั่นกุ้งย่าง เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
คุณผู้ชมครับแกงพะแนงหมู เมนูคู่บ้านคู่ครัวไทยมาช้านานนะครับ ตอนนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเมนูแกงไทยที่ติดอันดับโลกแล้วนะคุณผู้ชม ใครๆก็บอกนะครับว่าแกงพะแนงเนี่ยหากินง่ายไปร้านข้าวแกงที่ไหนก็มี แต่บอกเลยว่าหาร้านที่ทำได้อร่อยจริง ๆ ยากนะคุณผู้ชม วันนี้เราเลยมีสูตรมาฝากกันนะครับ รับรองอร่อยแน่นอน
วันนี้เรามีเมนูแกงพะแนงหมูมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่น้ำพริกแกงพะแนง ผัดจนกระทั่งมีกลิ่นหอม เติมกะทิ ผัดให้เข้ากัน ใส่เนื้อหมูสันคอหั่นชิ้นเต๋า และใบมะกรูดฉีก ผัดพอสุก ปรุงรสด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม และน้ำตาลปี๊บ คนให้เข้ากันแล้วปิดไฟ ตักใส่ภาชนะตกแต่งด้วยใบมะกรูดฉีก และพริกชี้ฟ้าแดงแกะสลักดอกไม้ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู แกงพะแนงหมู
แกงพะแนงหมู รสชาติไทยแท้แบบต้นตำรับ อร่อยกลมกล่อมเพราะใช้น้ำปลาตราหอยหลอดนั่นเองครับ
ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ
จากโจทย์ในวันนี้นะครับก็คือปลาหมึกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเท็ดดี้เอามาทำเมนูอร่อยๆอย่างปลาหมึกผัดพะแนงไข่เค็มกะทิสดนะครับเริ่มจากส่วนของซอสพะแนงกันก่อนนะครับผมเอาพริกแกงพะแนงมาปั่นคู่กับตัวไข่แดงเค็มที่นึ่งแล้วนะครับแล้วก็ใส่กะทิลงไปด้วยปั่นจนเนียนละเอียดเลยครับจากนั้นก็เอามาผัดกับปลาหมึกหอมหัวใหญ่แล้วก็พริกฝรั่ง3สีนะครับเพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูอร่อยๆแบบนี้แล้วนะครับแนะนำนะครับสูตรนี้ทานกับข้าวร้อนๆอร่อยแน่นอนครับผม
ทอดมันปลาหมึกสูตรง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เองที่บ้านนะมีปลาหมึกวงเนี่ยก็เอามาทำตัวทอดมันแต่ทอดมันของนานาเนี่ยค่ะใส่ตัวแป้งประกอบอาหารตราโกกิเข้าไปด้วยทำเนื้อ batter ให้เหลวๆหน่อยตัวทอดมันข้างนอกก็จะเนื้อข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆเป็นอีกหนึ่ง texture ของทอดมันที่อยากให้คุณลองเอาไปทำทานกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับมั่นใจเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยเต็มอิ่มถึง2เมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูของเจเจนะครับทอดมันปลาหมึกวงนะครับหรือว่าเมนูของเท็ดดี้ปลาหมึกผัดพะแนงไข่เค็มกะทิสดนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมลองเอาสูตรของพวกเราไปทำกันดูที่บ้านนะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดอยากติดตามชมรายการของพวกเราหรืออยากได้สูตรอาหารและสูตรเบเกอรี่ย้อนหลังอีกเยอะแยะมากมายอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามชมพวกเรากันได้นะคะคือทาง YouTube ค่ะที่ช่องยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีนั่นเอง
ความอร่อยแบบนี้นะฮะติดตามชมกันได้เลยนะครับที่รายการเต็มปากเต็มคำทุกวันพุธเวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 นะครับสำหรับวันนี้เต็มปากเต็มคำหมดเวลาลงไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเส้นใหญ่นะครับคุณผู้ชมหลายๆคนก็คุ้นชินเมนูไม่ว่าจะเป็นราดหน้าเนาะก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆแต่วันนี้ครับเท็ดดี้จะเอามาทำเมนูอร่อยๆนะฮะที่มั่นใจว่าทุกคนรู้จักก็คือเย็นตาโฟแต่ถ้าเป็นเย็นตาโฟของเท็ดดี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะว่าผมจะทำเส้นใหญ่คั่วเย็นตาโฟครับ
นานาเพิ่งค้นพบเองคุณขาว่าเส้นใหญ่เนี่ยเอามาทอดกรอบๆเนี่ยทำกับเมนูอะไรก็อร่อยวันนี้นานาก็เลยจะชวนคุณเอาเส้นใหญ่ชามนี้ค่ะมาทอดให้กรอบเลยนะแล้วก็ทานคู่กับปลาหมึกผัดผงกะหรี่ค่ะกับเมนูเส้นใหญ่กรอบปลาหมึกผัดผงกะหรี่